อ้าววิ่งโล่งๆแบบนี้ขอยิงหน่อยละกัน ดาวหนึ่งตีนี่นี่นี่ยิงยิงนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ย หนังเหนียวเกินพี่ชาย ขอยิงอีกที เอ้ย ดาวสองเฮ้ยจังหวะนี้ต้องชาร์จ ต้องชาร์จนะ ต้องชาร์จแล้วแหละมาดิ เฮ้ย มาดิพี่ชายเอาไงนี่นี่นี่ขอยิงหัวหน่อยยิงหัว นี่เรียบร้อย ปัง <laughs> โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง IPhuzing ลงที่วงฟ้าที่จุดรวมพลคนเถื่อน มีคนอยู่ข้างหน้าเราผู้หญิงคนนี้ชะตาขาด อืมขอยิงหน่อย จะวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนขอยิงหน่อย ขาอ่อนเลยเหรอพี่สาวเฮ้ยมีคน ตรงนี้อ๋อ พี่ชายคนนี้เขาก็ขาอ่อนเหมือนกันเนาะเนี่ย เฮ้ยขาอ่อนง่ายเกินปุยมุน มีคนวิ่งเมื่อกี้นะขวามือ อย่าว่าพี่ไม่เห็นนะ พี่เห็นนะเมื่อกี้อ่ะวิ่งแววๆอ่ะออกมายิงกันหน่อย ออกมายิงกันหน่อย อยู่ในบ้านชัวร์ทรงเนี้ยอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านชัวร์เฮ้ยอยู่ข้างนอกเฉยเฮ้ยมีคนวิ่งเอ้า เฮ้ยวิ่งก็ดูหลังหน่อยอ่าวิ่งไม่ดูหลังก็ล้มไปดิ อ่าตั้งไอ้วอลแบบนี้ อี ดาวสองเฮ้ย ยิงชิวๆสี่คิวแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ยวงฟ้าจริงปะเนี่ยสี่หนึ่งแรงแดงนะ ฟังแป๊บ เฮ้ยมีเสียงเท้ามีเสียงเท้าด้านขวา มีเสียงเท้าด้านขวาเราใส่หูฟังเรารู้ นี่แน่ จะมาชาร์จพี่เหรอน้อง จะมาชาร์จพี่ก็เช็คประวัติพี่หน่อยเออ เฮ้ย เอ เค ว่ะ เอ เค ละกัน ลูกซอง เดี๋ยวซื้อชิปใส่ดีกว่า อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดปืนให้แรงแล้วก็ยิงแล้วเราก็จะยิงหัวแดงทุกตัวเฮ้ย เฮ้ย โหดเกินนะ ทิ้งของไม่ได้ใช้อะไร อ๋อ ยังดาวอยู่นะ ยังดาวทุกตัวเลยอะ ห้าคิว มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะเงียบแล้ว เดี๋ยวฟาร์มของแล้วก็ไปเมืองอื่นต่อ เฮ้ยมีคน อ๋อเต็มหัวทำไมไม่น็อกอ่ะเอ็งใส่หมวกอะไรอ่ะ ฮะ เรียบร้อย <laughs> วิ่งไม่ดูหน้าไม่ดูหลังเลยจาน สำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นด้วยกันนะคะ เม้น UID มาได้เลยแล้วเราก็จะแอดไปเด้อ
Okay.
มาเล่นด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> อยากได้ปืนสลิงเฮ้ยมีคนมีคนมีคน ห่างตาซ้ายเมื่อกี้ รู้สึกเหมือนมีขาแวบๆขึ้นบนเนี้ยจริงนะเฮ้ยมีจริงด้วย <laughs> ที่แรกนึกว่าตาฝาด โหมีจริงด้วย อยากได้ปืนสลิงอ่ะ จะไปฟาร์มเมืองต่อไป ไป เฮ้ยมีมีคนยิงมีคนยิง อ่า ยิงแบบนี้ชะตาขาดแน่นอน เอ็งยิงเรียกพี่เหรอน้อง ไหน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  ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอ้ายิงแบบนี้ ยิงแบบนี้เออ ยังไงอ้าพ่อหนุ่มคนนี้ยืนเอ๋ออะไรเฮ้ยมันไม่ได้ยืนเอ๋อมันปาระเบิด โอ้โดนเฉย โอ้นึกว่ายืนเอ๋ออะไร <laughs> ไม่ยืนทำอะไรกันจ้าสองหนุ่ม โอ้ไม่ใช่หนุ่มสาวคู่นี้เขามายืนทำอะไรกัน มีอีกไหมมีเพื่อนอีกไหมมาอยู่ด้วยกันสองต่อสองหรือยังไงเฮ้ยมีปืนสลิง เฮ้ย มีปืนสลิงเฉย โอ้อยากได้พอดี ขอบใจพ่อหนุ่มเอาของมาเสริมให้เราหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าอยากลองเล่นปืนนะเนี่ย ปืนเคาะน่ะที่ว่าที่ที่ไอ้พูซิ่งอ่ะเขาเขาเล่นเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ อยากเล่นเหมือนเขาอ่ะปืนเคาะน่ะที่มันชื่ออะไรอ่ะ อะไรวะโอ้ลืมแล้วอ่ะ <laughs> นั่นแหละปืนเคาะปืนดูดหัวอะไรของเขาอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อลูกสลิงแล้วกัน อ๋อ ลูกปืนสลิง ยังอยู่จุดรวมพลอยู่เลยเก้าคิว เดี๋ยวไปเมืองต่อไป ไปต่อไปเอ้ามีรถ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 อุ้ยสองคัน โห สองคันเลยเหรอเฮ้ยสามคันไอ้เหี้ย นี่มันปืนนี่มันเกมยิงปืนหรือว่าเกมมอเตอร์โชว์อ่าวิ่งโล่งๆแบบนี้ขอยิงหน่อยละกันนะ ดาวหนึ่ง จี หนังเหนียวเกินจาน ขอยิงหน่อย โอ้โหครบตีเลยนี่ว่าจังหวะนี้ต้องต้องชาร์จ ต้องชาร์จ ดาวสองแล้วจะเอาไงพ่อหนุ่มเอาปะล่ะ เออ ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยอุ้ยลกอะไรล่ะเอาอะไรเนี่ย โอ้ลกจัดอ้าแม่สาววันไหวหรือเปล่า วันไหวกับเรา เฮ้ย ลงมายิงกันก่อนอย่าเพิ่งไป นี่อ่าตัวสุดท้ายอยู่ไหนตัวสุดท้ายอยู่ไหนอ้าวอยู่หลังโอ้ อยู่ข้างหลังก็ไม่บอกไม่พูดไม่จาไม่เรียกไม่อะไรเลย ไอเราก็นึกว่าอยู่แถวนี้ โดนแน่นอนยังไงก็ตายอ้าว เอาไม่โดนได้ไง งง เฮ้ย เอ้ย ความหวังของทีม เจ๊แกเป็นความหวังของทีมเจ๊แกเป็นความหวังของทีม ยังไงเราก็โลกเหมือนกัน เราก็ยิงไม่โดน เฮ้ย ทำไมไม่พิ้วเลยวะ อะไรเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยตายให้หน่อยตายให้หน่อยเออเออกว่าจะตาย เราเก่งนิ้วจนจะจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย โหเจ๊กว่าจะตายเนาะ <laughs> โอ้ เขาเล่นเหงื่อแตกเหงื่อนะ มาไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ มีคนเฮ้ยมีคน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  เขาหัว หัวเรียบร้อยอืมเสียงแหบ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ อ่า ปืนดูดหัว ปืนนี้ดูดหัวของจริง ไปกันต่อเอ้ยเช็คคนข้างบนดีกว่าวะ เรารู้สึกว่าข้างบน ไอ้ตรงเนี้ยคนชอบขึ้นไปอ่ะ ดูก่อนอ๋อไม่มี เอ้า ตกเลือดไม่ลดเฉย เป็นไปได้ไงลูกเจ๋เฮ้ยมีคนข้างหน้าเอ้า ขอยิงหัวหน่อยอิยิงหัว ยิงหัวหน่อย หัว หัวเอ้า หัวไหลตูดหรือเปล่า หัว เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้าหัวเลยเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ปาระเบิดแล้วกัน โดนแน่ เรียบร้อย อ้าววิ่งหนีเฉย เฮ้ยรอด้วย มีสองแต่กลัวหนึ่งคนได้ไงเนี่ย เฮ้ยใจกระจอกเกินไปหรือเปล่า ฮ่าผู้สาวเต็มหัวเฮ้ยมีอีกตีหนึ่ง มีอีกตีหนึ่งมา เฮ้ยอีกคนนึงต้องเป็นคิวเราดินายมาแย่งเราทำไมเนี่ยเอาไงอ่ะยิงปะล่ะวัดปะล่ะแน่ แน่ แน่ แน่ฮ่อ ยิงไปก็ไม่ได้อะไร ยิงไปเพื่ออะไร ยิงไปทำไม สิบห้าคิวยังอยู่จุดรวมพลเหมือนเดิม ยังไม่ได้ไปไหนเฮ้ยมีคนมาชาร์จ มีคนมาชาร์จผู้สาว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรายิงไปทั้งหมด สองสองสอง เลือดนางเหลือแปดแต่ชาร์จไม่ได้นางมีคนโคบหลังนะ นางมีคนโคบหลัง ถ้าเราไปเราตุยแน่ เรามีโอกาสตุยสูง มาดิ มาดิผู้สาว มาดิ เอาดิ ยังไง เฮ้ย ข้างหลังก็ยิงอ่ะ อะไรเนี่ย มาดิ เฮ้ย ขอเปลี่ยนมุมแป๊บ ขอตั้งหลักก่อน มาดิ เปลี่ยนมุมแล้วอุ้ย รู้สึกใบไม้บัง อะไรเนี่ย เปลี่ยนมุมอีกที ขอตั้งหลักก่อน ไม่พลาดแน่ ขอมุมนี้แล้วกัน ขอมุมนี้แล้วกัน มาดิ เอ๊ะ อ่า เรียบร้อย ไม่รอด ไม่รอดพี่สักคนอะ คิวที่สิบหก คิวที่สิบหกมาแล้ว คิวที่สิบหกกับคนเหลืออีกสิบหกคนอะอย่างตึงอะ อยู่จุดรวมพลเหมือนเดิม ไม่ไปไหนเลย ขึ้นข้างบนดีกว่า ข้างบนคือ ยิ่งอยู่สูงยิ่งได้เปรียบ เช็ค เช็คก่อน เช็คก่อน มีใครไหมเนี่ย มีใครไหมเนี่ย เฮ้ย มีคนลง เสร็จแน่ เสร็จชะแน่ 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 เฮ้ย เอ้า เป็นนักวิ่งแข่งปะเนี่ย อ้าวแล้วใครยิงอะ ใครยิงวะ มีคน ตรงนั้น อ่า จะไปไหน จะไปไหน แม่สาวน้อย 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 อ่า ขึ้นแบบนี้ หัวแน่นอน หัวแน่นอน ขอหัวหน่อย หัว เอ้า หึ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อะไรเนี่ย ปืนเริ่มแปลกๆแล้ว พ่อหนุ่มขับตุกตุก ขับตุกตุกมาทำไม อ๋อ ขับตุกตุกมาชุบสาว โฮ้ย พ่อหนุ่ม โฮ้ย แล้วใครยิงเนี่ย โอ้ย เราเล็งอยู่ ขอหัวหน่อย หัว หัว เฮ้ย หัวอยู่ไหน โดนแต่หัวเข่า เฮ้ย ทำไมมันโดนแต่หัวเข่าวะเนี่ย อะไรเนี่ย ปืนเริ่มแปลกๆแล้ว ปืนเริ่มแปลกๆแล้ว ปืนเริ่มแบบ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย มีคนนะ รู้สึกว่ามีคนนะ ข้างหลังอะ ซ้ายมืออะ ขวาก็ อะไรเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มีคนแน่ เฮ้ย ต้องกระบองเพชร นั่นไง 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 เฮ้ย เจ็บนะนั่นน่ะ เจ็บนะนั่นน่ะ อุ้ย แต่ปืนช้านะ ปืนช้านะ ปืนช้านิดนึง แต่ก็ดูดหัวเก่งนะ ปืนเนี้ย ถ้ายิงไกลหน่อยก็ ก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ มาดิ มาดิ โอ้ โอ้ย มีคนลงด้วย แปดคนสุดท้ายกับสิบแปดคิวของเรา เฮ้ย ทำไมเราเล่น ไอ ดี นี้เล่นกดเล่นตึงกว่า ไอ ดี ตัวเองวะ <laughs> แอบมาเล่นของเขาแล้วแบบ ทำไมยิงได้เยอะอะ เล่นของตัวเองอย่างไกล <laughs> วงเริ่มเล็กแล้ว หรือว่าเราจะต้องลงแล้วอ่ะ อัพแพทใหม่วงแรงมาก มาดิ ต้องลงแล้วไหมเฮ้ยมีคนวิ่ง โอ้ แล้วระเบิดเขียวๆนี่แม่งเสียงดังมาก ยิ่งใส่หูฟังยิ่งแบบยิ่งโคตรเสียงดังอ่ะ อันนี้ก็ยิงจัง โอ้ยมันยิงเราได้อ่ะ เพราะว่าเราต้องลงแล้ว อยู่ข้างบนเริ่มอันตรายแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว อืม หกคนสิบแปด เอ้ย มีคนมีคน ขวามือนะ ขวามือมีคนนะ อ่า ได้ยินเสียงเท้า ได้ยินเสียงเท้านางมาชาร์จแน่ นางมาชาร์จแน่ หวัดดีจ้าผู้สาว อ่า เรียบร้อย ก่อนจะมาชาร์จพี่เช็คประวัติพี่หรือยัง พี่ก็เคยถามไปแล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
จะเดินมามุ่ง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 จะมายิงพี่ โอ้ย น้องคิดสั้นไปแล้ว สี่คนสิบเก้าคิว เฮ้ย ทำไมเน็ตปิง ยังไง แปลกๆแล้ว กระตุกแล้วดูดิ เฮ้ย ขึ้นสูงไว้ก่อนได้เปรียบ ฟาร์มของ เฮ้ยเฮ้ยมีคนนะนั่นน่ะ ข้างหน้า มีเห็นหัวนะ เห็นหัวนะ หัวทอง เจ๊ทำผมร้านไหนเนี่ย ทำผมร้านไหน สีเด่นเกิน โอ้ย ทำผมร้านไหน ขอหัวหน่อย ยิงหัวหน่อย ขอยิงหัวหน่อย เออ เออ เอ้า ไม่โดนหัวเลย ขอยิง อืมอะไรเนี่ย ปืนอะไรนี่ ปืนกระจอก โอ้ ปืนแบบเริ่มไม่ใช่แล้ว เอ้า เอ้า ไม่โดนหัว อะไรเนี่ย แปลกๆแล้ว ดูดิ เฮ้ย ไหนบอกปืนนี้ดูดหัว มันไม่โดนเลยอะ ขวามีคนแน่ เจ๊แกอยู่แถบทางซ้ายอะ ขวามีคนแน่ เฮ้ย นั่งทำอะไรน้อง โอ้ย สลบไปเลย สลบเหมือบเลย แม่สาวหูแมว โอ้ย ยัดระเบิด โอ้ย สองคนนี้ตี้เดียวกัน โดนยัดระเบิด ตุยแน่ ไม่เหลือแน่ เอ้ย ร้อยห้าแปด มีเกาะสี่ ลูกนี้ยังไงก็หมด ลูกนี้ยังไงก็ได้ที่หนึ่ง เอ้า พลาดซะงั้น มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง อะไรเนี่ย โอ้ ได้ที่สองเฉย ยี่สิบคิว โอ้ อะไรอ่ะ โห damage เกือบหมื่น ไม่เป็นไร รอบหน้าให้คนดูแบกแล้วกัน โอเค เป็นไงบ้างคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บ